สวัสดีครับ พบกับผมยามานาคุงในรายการ Trainer Gamer วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมใน friv.com เหมือนเดิม แต่วันนี้จะเปลี่ยนเป็นเล่น Power Plampona นะ ดูจะเป็นยังไงนะ เริ่มกันเลย โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ยกระทิง กระทิง กระทิง อย่าควิดกู อย่าควิด อย่าควิด กระทิง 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 กระทิงควิดตูดแล้ว กระทิงควิดตูด กระทิงควิดตูด no no ไอ้เกียน อย่า ไม่มันวิ่งไวจังวะ เฮ้ย อย่าบังดิ เออ เออเออ เออ เออ เออหนีสุดชีวิต เฮ้ย รอดแล้ว mission แรกก็ผ่านกันไปแล้ว ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ mission หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ